ครับผม ทุกๆคณะครับ เราไม่ได้เป็นการแข่งขันนะครับ
ครับผม
เราเป็นการแสดงฉลอง องค์กฐินสามัคคี
ครับ
ถามว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ มิตรไหม
ไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอโทษ
งานของ
ลูกหลวงพ่อฉันสมอครับและมาถึงคณะทีมงาน ลูกหลวงพ่อเทพมงคลครับโพสามต้น โดยคุณบอลโพสามต้นนะครับนะ
คณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะ นะครับที่อยู่ใน ย่าน ฝั่งธนบุรีวัดใหม่
วัดพระพิเรนครับ
วัดพระพิเรน
วัดพระพิเรนอยู่ที่ไหน
โพสามต้น
ไม่ใช่ฮะอยู่วรจักร นี่วัดใหม่พิเรน ตากล้องช้าตากล้องอ่ะ
ให้บอกกองเดินหน้ามาเลยดีกว่าแล้ว
เดินหน้าแล้วก็เบียดเข้ามาเด็ก ไอโอโอ โอโอเจียวตี ดึงรถมาหน่อยดึงเก๋งกองมาหน่อย
ขอบคุณคุณบอลโพสามต้นนะครับหัวสวยๆสไตล์สิงโตโบราณ เอ๊ะ สิงโตโบราณนะ
โบราณครับ
เอาหัวมา